ทำไมต้องมีความสุข เพราะความสุขคือสภาวะใจที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แผ่ออกไปยังสนามพลังงานของโลก เมื่อเรามีความสุข สนามพลังงานภายในตัวเรา สนามพลังงานที่แผ่ออกรอบตัวเรา จะมีคลื่นความถี่ที่สูงมากๆ และทุกสรรพสิ่งที่ดีงาม ชอบความสุข ความสุขคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา ลองสังเกตเวลาที่คุณมีความสุข ใจคุณจะโล่งเบาสบาย ร่างกายจะรู้สึกอบอุ่นมั่นคงปลอดภัย เซลล์ทุกเซลล์จะฝังสภาวะความสุขลงไป ปั่นเป็นสนามพลังงานภายในตัวเรา มันมีประจุไฟฟ้าในตัวเราที่จะส่งสนามพลังงานดีๆนี้ออกไปยังคนรอบข้างด้วยคนรอบข้างจะสัมผัสได้และรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้คุณ หรือแม้แต่ใครบางคนที่แค่นึกถึงคุณก็ได้รับความรู้สึกดีๆนี้ทันที เพราะพลังงานจะส่งตรงถึงกันได้ทันทีค่ะ ถ้าเราตรึงอยู่ในสภาวะใจที่สุขๆ เราจะออกไปเจอคนรอบข้างที่มีความสุข เจอสถานการณ์ดีๆ สิ่งดีๆจะเข้ามาหนุนนำชีวิตเรา เมื่อเราหนึ่งคนมีความสุข จะส่งผลต่อคนรอบข้างให้มีความสุขไปด้วย ส่งผลต่อโลกใบนี้ ส่งผลต่อคนในโลกใบนี้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีความสุข